พี่น้องครับมื้อนี้นะครับจะพามาเบิ่งการเอาดินแบบนี้นะครับไปเฮ็ดเครื่องปั้นดินเผานะครับถือว่าเป็นการต่อยอดดินธรรมดาดินเหนียวธรรมดานะครับไปเป็นผลิตภัณฑ์นะครับผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวกกระถางหรือว่าเป็นพวกโอ่งน้ำแอ่งน้ำนะครับสามารถสร้างรายได้นะครับให้กับชาวบ้านนะครับบ้านสนวนสวายอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษได้นะครับสิมีขั้นตอนจังไดสิมีเรื่องราวจังไดนะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ กระถางแบบนี้นะครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าจากก้อนดินธรรมดานะครับสิปั้นจักนาทีนะครับเอาเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วจับเวลาครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่บ้านสนวนสวายนะครับอำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษของเฮานะครับหลายคนอาจจะบ่ฮู้ว่า ไพรบึงนะครับมีหม่องปั้นดินเผานะครับอ่าหม่องผลิตเครื่องปั้นดินเผาซึ่งใหญ่นะครับใหญ่ถือว่าเป็นอันดับต้นๆของจังหวัดศรีสะเกษได้เลยนะครับแล้วก็มีการส่งออกนะครับไปยังอำเภอต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นอำเภอราศีสไลยอำเภอเมืองแล้วก็ทางอุบลทางสุรินทร์นะครับอ่ายโสธรนะครับอ่าพี่น้องคนใดที่อยู่ใกล้บริเวณนี้นะครับสามารถมาเลาะมาเบิงได้นะครับอยู่บ้านสนวนสวายนะครับ อ่าอยู่แถวแถวนอกบ้านนะครับนอกหมู่บ้านนะครับเพิ่นออกมาตั้ง โรงงานอยู่นอกหมู่บ้านนะครับเป็นโรงงานแบบ ธรรมดาธรรมดาครับแต่ว่ามีอ่าหม่องเผานะครับมีเตาเผาที่ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับสามารถอ่าเผาแต่ละเทื่อได้ประมาณ สองสามรถกระบะนะครับ แล้วก็เผาเรียบร้อยเพิ่นก็ไปส่งตามอำเภอตามจังหวัดต่างๆนะครับ อ้าวบ่แม่นเรียบร้อยแล้วบ่ครับนี่ โอ้เฮ็ด อันนี้เฮ็ดอหย่างตกแต่งนะครับเรียบร้อยแล้วครับ โอ้บ่ถึงนาทีครับ ประมาณหนึ่งนาทีครับนี่นี่นี่ เรียบร้อยอ่ะยกไปนะครับ หลังจากเฮ็ดตรงนี้แล้วนะครับเพิ่นจะนำไปตาก เนี่ยครับตากเฮี้ยงกันอย่างสี่ครับหลังจากที่มันกามหรือว่ามันแห้งแล้วนะครับจะนำไปใส่เตาเผานะครับ นี่ครับก็จะมาลอดอ่าเข้าเตาเผาพร้อมกันนะครับอยู่จุดจุดนี้นะครับตอนนี้เต็มเลยครับเต็มโรงงานเลยนะครับนะฮะ โรงงานก็จะเต็มไปด้วยเครื่องปั้นดินเผานะครับอันนี้จะเป็นฟืนฟืนไว้ในการเฮ็ดเชื้อเพลิงในการเผานะครับนี่คือเตาเผาครับพี่น้องเบิ่งเด้อ หลังไงฮะซ้ำรถบัสคันหนึ่งนะครับ นี่คือภายในนะครับ ภายในบ่มีไฟนะครับเขาก็ต้อง เอ่อส่องเองนะครับส่องไฟเปิดไฟอ่าเพื่อเขาไปเก็บนะครับอันนี้เผาเรียบร้อยนะครับบางส่วนจะมีการแตกชำรุดแน่นะครับก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าเพิ่น ควบคุมค่อนข้างหลายนะครับจะมีได้แน่เสียแน่นะครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ อ่ะอันนี้เป็นบรรยากาศโรงงานของเครื่องปั้นดินเผานะครับอยู่อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกษพี่น้องคนใดบ่ฮู้บ่ทราบมาก่อนนะครับแวะเข้ามาเบิ่งได้นะครับราคาอยู่หน้าร้านนะครับเป็นราคาส่งนะครับเป็นราคาส่ง นี่ครับ มีหลายทรงนะครับ มีหลายรูปทรงนะครับ อันนี้มันชำรุดนะครับชำรุด อันนี้น่าจะเป็นสินค้าชำรุดนะครับ อันนี้เป็นคอกแมวนะครับ คอกแมว อ่า บ้านแมวนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกกระทุงกระถางนะครับ อ่า แจกกุ้งแจกันนะครับ หลายรูปทรงนะครับ แต่ว่านี่คือชำรุดครับชำรุด มันจะแตกร้าวนะครับ ให้เบิ่งจังซี่นะครับ บ่ได้ บ่ได้ก็คือคัดออกครับบ่ขายนะครับ หรือว่าถ้าขายก็พี่น้องคนใดอยากได้ก็มาซื้อในราคาแบบถูกๆเลยครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ